สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สงสัยแต่ได้คำตอบ รายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปสำรวจเรื่องลึกลับ เรื่องน่าสงสัย และเกล็ดความรู้รอบตัว ที่บางครั้งเราอาจเคยได้ยินมานาน แต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้เสียที วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในตำนานที่โด่งดังที่สุดของโลก สิ่งมีชีวิตปริศนาที่ว่ากันว่าอาศัยอยู่เหนือระดับเมฆท่ามกลางหิมะอันหนาวเหน็บบนเทือกเขาหิมาลัย ตำนานนั้นมีชื่อว่า เยติ หรือที่หลายคนเรียกว่า อสูรหิมะ เยติคือตัวอะไร มีจริงหรือแค่เรื่องเล่า สำหรับคนทิเบตและชาวเชอร์ปา เยติไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในความเชื่อมาตั้งแต่อดีต พวกเขาเชื่อว่าเยติคือสัตว์ขนาดใหญ่ ลักษณะคล้ายลิงหรือมนุษย์ แต่มีขนยาวสีขาวหรือสีน้ำตาลปกคลุมทั้งตัว ตัวสูงราว 2-3 เมตร แข็งแรงมาก และสามารถเดินสองขาเหมือนมนุษย์ บางคำบอกเล่าว่าเยติเป็นผู้พิทักษ์ภูเขา บ้างก็ว่าเป็นวิญญาณร้าย แต่ทั้งหมดมีสิ่งหนึ่งที่ตรงกัน มันเป็นสิ่งที่คนไม่อยากเข้าใกล้ ตำนานเกี่ยวกับเยติถูกเล่าต่อกันมายาวนาน แต่เริ่มเป็นที่รู้จักทั่วโลกในช่วงศตวรรษที่ 19-20 เมื่อเหล่านักสำรวจชาวยุโรปเริ่มขึ้นเขาหิมาลัย และอ้างว่าได้พบรอยเท้าขนาดใหญ่ประหลาดทิ้งไว้บนหิมะ รอยเท้าเหล่านี้ใหญ่กว่าของมนุษย์หลายเท่า และรูปทรงก็ดูไม่เหมือนสัตว์ที่เรารู้จัก จึงทำให้โลกเริ่มให้ความสนใจเยติมากขึ้น หลักฐานที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือภาพถ่ายรอยเท้าของคณะปีนเขาชาวอังกฤษ เมื่อปีคศ 1951 รอยเท้านั้นมีความยาวถึง 30 กว่าเซน มีลักษณะเหมือนรอยเท้ามนุษย์ แต่มีนิ้วเท้าที่ยาวผิดปกติ ภาพนี้ถูกตีพิมพ์ในสื่อทั่วโลก และทำให้ตำนานเยติกลายเป็นข่าวดังชั่วข้ามคืน อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากแย้งว่า อาจเป็นรอยเท้าหมีที่ถูกหิมะละลายจนดูผิดรูป หรืออาจเป็นรอยเท้าสัตว์ที่ซ้อนทับกันหลายครั้ง แต่ก็ยังมีหลายคนเชื่อว่า มันคือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่ถูกค้นพบ เยติกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เมื่อเทคโนโลยีดีขึ้น นักวิจัยได้นำเส้นขน เศษกระดูก หรือร่องรอยต่างๆ ที่เชื่อว่าเป็นของเยติมาตรวจ DNA ผลที่ออกมานั้นค่อนข้างน่าประหลาดใจ หลายตัวอย่างมี DNA ใกล้เคียงกับหมีสีน้ำตาลหิมาลัย มากกว่าสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ แต่ก็มีบางตัวอย่างที่ยังระบุไม่ได้อย่างแน่ชัด บางทฤษฎีเสนอว่าเยติอาจเป็นกลุ่มย่อยของหมีที่วิวัฒนาการให้มีลักษณะแปลกไป อีกทฤษฎีหนึ่งบอกว่า เยติอาจเป็นสายพันธุ์มนุษย์วานรดึกดำบรรพ์ที่ยังหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ห่างไกล เช่น นีแอนเดอร์ทัลหรือเดนิโซแวน แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานชิ้นไหนที่ยืนยันได้แบบ100%ว่าเยติมีอยู่จริง แม้เราจะยังไม่พบหลักฐานที่แน่ชัด แต่ความเชื่อเกี่ยวกับเยติก็ยังคงอยู่ เพราะเทือกเขาหิมาลัยนั้นกว้างใหญ่ หนาวเหน็บ และเข้าถึงได้ยาก มีหลายพื้นที่ที่ยังไม่เคยมีมนุษย์เข้าไปสำรวจ บางทีอาจมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่เราไม่รู้จักจริงๆ ซุกซ่อนตัวอยู่ในภูเขาเหล่านั้น หรือบางทีตำนานเยติอาจเป็นเพียงภาพแทนของความหวาดกลัวของมนุษย์ที่ต้องเผชิญกับธรรมชาติอันโหดร้าย แต่ไม่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร ตำนานนี้ยังคงความลึกลับที่ทำให้มนุษย์อยากรู้ อยากค้นหา และอยากพิสูจน์ความจริงอยู่เสมอ และนี่คือเรื่องราวลึกลับของเยติ ตำนานแห่งเทือกเขาหิมะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ทั้งความรู้ ความเพลิดเพลิน และความอยากรู้อยากเห็นต่อไปว่า โลกของเรายังมีอะไรอีกมากที่รอการค้นพบ หากชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องสงสัยแต่ได้คำตอบ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวแปลกใหม่น่าสนใจ วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ